สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ บทที่ 25 ตราประทับแห่งความสำเร็จ หลังจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่โรงโอสถตะวันบูรพาไปเหยียนและหลินจวินก็ต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากอย่างที่ไม่เคยมาก่อนแม้ว่าพวกเขาจะสามารถดับไฟและช่วยชีวิตผู้คนไว้ได้แต่โรงโอสถก็เสียหายไปมากและชื่อเสียงของพวกเขาก็ได้รับผลกระทบจากข่าวลือที่แพร่กระจายออกไป อย่างไรก็ตามไปเหยียนและหลินจวินไม่ยอมแพ้พวกเขาตัดสินใจที่จะสร้างโรงโอสถขึ้นมาใหม่ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมและกอบกู้ชื่อเสียงของพวกเขาให้กลับคืนมา พวกเราจะไม่ยอมแพ้ไปเหยียนกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นพวกเราจะสร้างโรงโอสถแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ให้ได้ ใช่หลินจวินเห็นด้วยพวกเราจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าพวกเราไม่ใช่พวกที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆทั้งสองทำงานอย่างหนักเพื่อซ่อมสมโรงโสธและคิดค้นยาและวิธีการรักษาใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นพวกเขาใช้ความรู้ความสามารถทั้งหมดที่มีในการพัฒนาโรงโอสถให้เป็นสถานพยาบาลที่ดีที่สุดในเมือง ยาตัวนี้ข้าคิดว่ามันจะช่วยรักษาอาการของผู้ป่วยได้ดีกว่าเดิมไปเหยียนกล่าวขณะที่กำลังปรุงยาตัวใหม่ ถ้าอย่างนั้นเราลองนำไปทดลองกับผู้ป่วยดูหลินจวินเสนอ ความพยายามของพวกเขาเริ่มออกดอกผลโรงโอสถตะวันบูรพาค่อยๆกลับมาเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับจากผู้คนอีกครั้งผู้ป่วยจากทั่วทุกสารทิสภากันมาขอความช่วยเหลือจากพวกเขา ข้าได้ยินมาว่าโรงโอสถแห่งนี้รักษาโรคได้เก่งมากชาวบ้านคนหนึ่งกล่าวกับเพื่อนของเขา ใช่ข้าก็เลยพาพ่อของข้ามาที่นี่เพื่อนของเขาตอบ ในที่สุดชื่อเสียงของไปเหยียนและหลินจวินก็ไปถึงหูของทางการเห็นถึงความสามารถและความทุ่มเทของพวกเขาจึงตัดสินใจมอบตราประทับแห่งความสำเร็จให้แก่โรงโอสถตะวันบูรพา ตราประทับนี้เป็นสัญลักษณ์ของการรับรองว่าโรงโอสถตะวันบูรพาเป็นสถานพยาบาลที่ได้มาตรฐานและมีสิทธิ์ในการดำเนินกิจการได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อทางการนำตราประทับมามอบให้ไปเหยียนและหลินจวินรู้สึกยินดีและภูมิใจเป็นอย่างมากพวกเขารู้สึกว่าความพยายามของพวกเขาได้รับการตอบแทนแล้ว ในที่สุดพวกเราก็ทำสำเร็จไปเหยียนกล่าวด้วยน้ำเสียงตื้นตัน ใช่หลินจวินยิ้มพวกเราทำได้แล้ว ทั้งสองกอดกันแน่นรู้สึกถึงความรักและความผูกพันที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ขอบคุณนะที่อยู่เคียงข้างข้าเสมอไปเหยียนกระซิบ ข้าต่างหากที่ต้องขอบคุณเจ้าหลินจวินตอบเจ้าคือทุกสิ่งทุกอย่างของข้า อย่างไรก็ตามความสำเร็จของพวกเขาก็ทำให้กลุ่มคนที่เคยมีเรื่องกับพวกเขาไม่พอใจ พวกเขายังคงจ้องจะหาเรื่องและทำลายชื่อเสียงของไปเหยียนและหลินจวิน วันหนึ่งมีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วเมืองว่าโรงโอสถตะวันบุรพาใช้ยาที่ไม่ได้มาตรฐานในการรักษาผู้ป่วยทำให้มีผู้ป่วยหลายรายได้รับผลข้างเคียง พวกท่านรู้ไหมข้าได้ยินมาว่าโรงโอสถนั้นใช้ยาปลอมด้วยชาวบ้านคนหนึ่งกล่าวด้วยความหวาดกลัว จริงเหรอข้าไม่กล้าไปรักษาที่นั่นแล้วอีกคนตอบ ข่าวลือนี้สร้างความเสียหายให้กับชื่อเสียงของโรงโอสถเป็นอย่างมากผู้ป่วยเริ่มหวาดกลัวและไม่กล้ามาขอความช่วยเหลือจากพวกเขาอีก ไปเหยียนและหลินจวินรู้ว่านี่เป็นฝีมือของกลุ่มคนที่ต้องการทำลายพวกเขาพวกเขาตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงและเปิดโปงแผนการชั่วร้ายของคนเหล่านั้น พวกเราจะไม่ยอมให้พวกมันทำลายชื่อเสียงของเราได้หลินจวินกล่าวด้วยน้ำเสียงโกรธเกรี้ยว ใช่พวกเราจะสืบหาความจริงให้ถึงที่สุดไปเหยียนเห็นด้วย ทั้งสองร่วมมือกันทำงานอย่างหนักเพื่อรวบรวมหลักฐานและหาพยานพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอันตรายมากมายแต่ก็ไม่ย่อท้อ ระวังตัวด้วยนะหลินจวินเตือนไปเหยียนพวกมันอาจจะทำร้ายเจ้าได้ ข้าไม่กลัวไปเหยียนตอบอย่างกล้าหาญข้าจะปกป้องโรงโอสถของเรา ในที่สุดพวกเขาก็สามารถเปิดโปงความจริงได้ว่าข่าวลือเรื่องยาไม่ได้มาตรฐานเป็นเรื่องโกหกและกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คือกลุ่มขุนนางท้องถิ่นที่ต้องการจะกำจัดพวกเขา เมื่อความจริงปรากฏผู้คนในเมืองก็รู้สึกโกรธแค้นกลุ่มขุนนางเหล่านั้นและหันมาให้การสนับสนุนไปเหยียนและหลินจวินอีกครั้ง พวกเราเชื่อใจพวกท่านเสมอชาวบ้านคนหนึ่งกล่าวด้วยความเคารพ ใช่พวกเราจะสนับสนุนโรงโอสถของพวกท่านต่อไปอีกคนเสริม ชื่อเสียงของโรงโอสถตะวันบุรพาได้รับการกอบกู้และกิจการของพวกเขาก็กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ไปเหยียนและหลินจวินรู้สึกขอบคุณผู้คนที่ให้การสนับสนุนพวกเขาและสัญญาว่าจะใช้ความรู้ความสามารถของพวกเขาในการช่วยเหลือผู้คนต่อไป ข้าสัญญาว่าพวกเราจะทำให้โรงโอสถแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดไปเหยียนกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ใช่และพวกเราจะไม่มีวันยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆหลินจวินเสริม ทั้งสองมองหน้ากันด้วยความรักและความมุ่งมั่นพวกเขารู้ว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ตราบใดที่พวกเขามีกันและกัน บทที่ 26 ร้อยใจด้วยสมุนไพร หลังจากที่ไปเหยียนและหลินจวินฝ่าฟันอุปสรรคและพิสูจน์ความรักที่มีต่อกันทั้งสองก็ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวร่วมกันพวกเขาเลือกที่จะจัดงานแต่งงานอย่างเรียบง่ายและอบอุ่นณหมู่บ้านเซียปู้ซึ่งเป็นสถานที่ที่พวกเขาได้พบกันครั้งแรกและเป็นสถานที่ที่หล่อหลอมความผูกพันของพวกเขาให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เมื่อข่าวการแต่งงานของทั้งคู่แพร่กระจายออกไปชาวบ้านเซี่ยปู่ต่างพากันตื่นเต้นและยินดีพวกเขาเตรียมงานแต่งงานด้วยความรักและเอาใจใส่ช่วยกันตกแต่งสถานที่จัดงานจัดเตรียมอาหารและร้องเพลงอวยพรทุกคนต่างตื่นเต้นที่จะได้เป็นสักขีพยานในความรักของทั้งคู่ ไปเหยียนกับหมอหลินจะแต่งงานกันแล้ว ดีใจจริงๆเลยนะหลิวเอ๋ยด้วยน้ำเสียงปลาบปลื้ม ใช่แล้วพวกเขาเหมาะสมกันมากผู้ใหญ่หวังพยักหน้าเห็นด้วย ข้าจะทำอาหารอร่อยๆไปร่วมงานแต่งงานเสี่ยวรู้เสนออย่างกระตือรือร้น ในวันแต่งงานลานกลางหมู่บ้านถูกประดับประดาด้วยดอกไม้ป่าหลากสีสันและผ้าสีสันสดใสที่ชาวบ้านเช่าวยอกันย้อมโต๊ะอาหารเรียงรายไปด้วยอาหารพื้นบ้านแสนอร่อยที่ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันทำทั้งข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างและอาหารอื่นๆอีกมากมายแสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมาสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและมีความสุข ไปเหยียนอยู่ในชุดเจ้าสาวสีขาวเรียบง่ายแต่งดงามราวกับดอกไม้แรกแย้มชุดนี้เป็นชุดที่น้าหลิวและสาวๆในหมู่บ้านช่วยกันตัดเย็บให้ด้วยความรักและเอาใจใส่หลินจวินอยู่ในชุดเจ้าบ่าวสีน้ำเงินเข้มสง่าผ่าเผยและเปี่ยมไปด้วยความสุขชุดนี้เป็นชุดที่เขาตั้งใจตัดเป็นพิเศษสำหรับวันสำคัญนี้ เมื่อถึงเวลาฤกษ์งามยามดีไปเหยียนและหลินจวินจับมือกันแน่นเดินเข้ามาในลานหมู่บ้านท่ามกลางเสียงเพลงอวยพรที่ชาวบ้านช่วยกันบรรเลงและเสียงปรบมือแสดงความยินดีของทุกคน ผู้ใหญ่หวังทำหน้าที่เป็นประธานในพิธีเขาขึ้นไปยืนบนเวทีที่ตกแต่งอย่างสวยงามกล่าวอวยพรให้ทั้งคู่มีชีวิตคู่ที่ยืนยาวและมีความสุข วันนี้เป็นวันที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ข้าได้เห็นไปเหยียนและหลินจวินเริ่มต้นชีวิตคู่ร่วมกันข้าขออวยพรให้ทั้งคู่รักใคร่กลมเกลียวมีความสุขตลอดไป จากนั้นไปเหยียนและหลินจวินก็ให้คำมั่นสัญญาที่จะรักและดูแลกันตลอดไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคำสัญญาของทั้งคู่เต็มไปด้วยความรักความจริงใจและความซาบซึ้งใจ หลินจวินท่านคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของข้าข้าสัญญาว่าจะรักและดูแลท่านตลอดไป ไม่ว่าจะยามสุขหรือยามทุกข์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามไปเหยียนกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเล็กน้อย ไปเหยียนเจ้าคือแสงสว่างที่นำทางข้าในวันที่มืดมนข้าสัญญาว่าจะรักและดูแลเจ้าตลอดไปจะไม่มีวันทอดทิ้งเจ้าไปไหนหลินจวินตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นและจริงจัง เมื่อกล่าวคำมั่นสัญญาจบทั้งคู่ก็แลกแหวนสมุนไพรที่ทำจากเถาวัลย์ถักซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนความผูกพันของพวกเขาแหวนสมุนไพรนี้เป็นสิ่งที่ไปเหยียนและหลินจวินช่วยกันทำขึ้นมา แหวนนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าเราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปไปเหยียนกระซิบกับหลินจวิน ใช่ไม่มีอะไรมาพรากเราจากกันได้หลินจวินตอบ หลังจากแลกแหวนแล้วทั้งคู่ก็จูบกันอย่างดูดดื่มท่ามกลางเสียงปรบมือและเสียงเชียร์ของชาวบ้าน เมื่อเสร็จสิ้นพิธีชาวบ้านต่างพากันเข้ามาอวยพรและมอบของขวัญให้แก่คู่บ่าวสาวของขวัญแต่ละชิ้นล้วนเป็นสิ่งที่ชาวบ้านทำขึ้นมาด้วยมือของตนเองแสดงถึงความรักและความปรารถนาดีที่พวกเขามีต่อไปเหยียนและหลินจวิน ขอให้มีความสุขมากๆนะน้าหลิวอวยพรพร้อมกับมอบผ้าปักที่เธอทำเองให้ ขอบคุณเจ้ากะน้าหลิวไปเหยียนรับมาด้วยความซาบซึ้งใจ ขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองผู้ใหญ่หวังกล่าวติดตลก ขอบคุณท่านมากเจ้ากะหลินจวินตอบพร้อมกับโค้งคำนับ บรรยากาศในงานแต่งงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นความสุขและความสนุกสนานทุกคนร่วมกันร้องเพลงเต้นรำและรับประทานอาหารอย่างสนุกสนาน ในตอนเย็นเมื่อแสงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าไปเหยียนและหลินจวินยืนอยู่บนเนินเขามองลงไปยังหมู่บ้านที่กำลังจัดงานเลี้ยงอย่างครึกครื้น วันนี้เป็นวันที่ข้ามีความสุขที่สุดในชีวิตไปเหยียนกล่าวด้วยรอยยิ้ม ข้าก็เช่นกันหลินจวินตอบขอบคุณนะที่เข้ามาในชีวิตของข้าทำให้ชีวิตข้ามีความหมาย ท่านก็ทำให้ชีวิตข้ามีความหมายเช่นกันไปเหยียนตอบ ทั้งสองกอดกันแน่นมองไปยังอนาคตที่สดใสที่รออยู่ข้างหน้าพวกเขารู้ว่าชีวิตคู่ของพวกเขาอาจจะไม่ได้ราบรื่นเสมอไปแต่อย่างน้อยพวกเขาก็มีกันและกันที่จะฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปด้วยกัน ข้าสัญญาว่าเราจะมีความสุขด้วยกันตลอดไปหลินจวินกระซิบ ข้าก็สัญญาไปเหยียนตอบ แล้วทั้งสองก็จูบกันอย่างดูดดื่มท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา บทที่ 27 ตำนานในสายลม หลังจากที่ไปเหยียนและหลินจวินประสบความสำเร็จในการเปิดโรงโอสถตะวันบูรพาพวกเขาก็เริ่มคิดถึงอนาคตพวกเขาไม่ต้องการหยุดอยู่เพียงแค่การรักษาผู้ป่วยแต่ต้องการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นพวกเขาต้องการถ่ายทอดความรู้และทักษะที่พวกเขามีให้กับผู้อื่นเพื่อให้มีคนสืบทอดเจตนารมณ์ของพวกเขาต่อไป หลินจวินข้าคิดว่าพวกเราควรจะเปิดสถาบันสอนแพทย์ไปเหยียนเอ่ยขึ้นในขณะที่พวกเขากำลังนั่งพักผ่อนหลังจากเสร็จงาน สถาบันสอนแพทย์หลินจวินทวนคำด้วยความสงสัย ใช่ไปเหยียนพยักหน้าข้าอยากจะสร้างสถานที่ที่เราจะได้สอนผู้คนให้รู้จักการปรุงยาการรักษาโรคและการดูแลสุขภาพ นั่นก็เป็นความคิดที่ดีหลินจวินพยักหน้าเห็นด้วยแต่ข้าเกรงว่ามันจะต้องใช้เงินทุนจำนวนมาก ข้ามีเงินเก็บอยู่ส่วนหนึ่งไปเหยียนกล่าวและข้าคิดว่าเราสามารถขอความช่วยเหลือจากทางการได้ ทั้งสองตัดสินใจที่จะเริ่มดำเนินการพวกเขาไปพบผู้ใหญ่ในเมืองเพื่อเสนอโครงการสถาบันสอนแพทย์ผู้ใหญ่ในเมืองเห็นด้วยกับโครงการนี้และสัญญาว่าจะให้การสนับสนุนทางการเงินและด้านอื่น ฮ่าฮ่า ข้าเชื่อว่าสถาบันสอนแพทย์ของพวกท่านจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อเมืองของเราผู้ใหญ่ในเมืองกล่าว ขอบคุณท่านมากไปเหยียนและหลินจวินกล่าวขอบคุณ เมื่อได้รับการสนับสนุนจากทางการไปเหยียนและหลินจวินก็เริ่มลงมือสร้างสถาบันสอนแพทย์พวกเขาเลือกสถานที่ที่กว้างขวางและเหมาะสมและเริ่มก่อสร้างอาคารเรียนห้องปฏิบัติการและหอพักสำหรับนักเรียน ในขณะที่การก่อสร้างดำเนินไปพวกเขาก็เริ่มประชาสัมพันธ์สถาบันสอนแพทย์ของพวกเขาพวกเขาประกาศรับสมัครนักเรียนและเชิญแพทย์ผู้มีชื่อเสียงมาเป็นอาจารย์ เมื่อข่าวการเปิดสถาบันสอนแพทย์แพร่กระจายออกไปก็มีผู้คนมากมายสนใจมาสมัครเรียนพวกเขามีทั้งหนุ่มสาวที่เพิ่งจบการศึกษาและแพทย์ที่มีประสบการณ์ที่ต้องการพัฒนาความรู้และทักษะของตนเอง ในที่สุดสถาบันสอนแพทย์ตะวันบูรพาก็เปิดทำการอย่างเป็นทางการวันเปิดทำการเป็นวันที่ยิ่งใหญ่และน่าจดจำมีผู้คนมากมายมาร่วมแสดงความยินดีไปเหยียนและหลินจวินกล่าวขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนและให้คำมั่นสัญญาว่าจะสร้างสถาบันสอนแพทย์แห่งนี้ให้ดีที่สุด ข้าสัญญาว่าสถาบันสอนแพทย์แห่งนี้จะเป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถมาเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ไปเหยียนกล่าว ใช่และพวกเราจะสร้างสถาบันแห่งนี้ให้เป็นที่ยอมรับในระดับประเทศหลินจวินเสริม สถาบันสอนแพทย์ตะวันบูรพาได้รับการตอบรับอย่างดีมีนักเรียนและอาจารย์ที่มีความสามารถมากมายมารวมตัวกันที่นี่พวกเขาแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ซึ่งกันและกันและร่วมกันพัฒนาวิธีการรักษาโรคแบบใหม่ ฮ่าฮ่า ไปเหยียนและหลินจวินกลายเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในสถาบันสอนแพทย์พวกเขาถ่ายทอดความรู้และทักษะให้กับนักเรียนอย่างไม่หวงแหนและให้กำลังใจพวกเขาในการพัฒนาตนเอง นักเรียนหลายคนที่จบการศึกษาจากสถาบันสอนแพทย์ตะวันบูรพากลายเป็นแพทย์ที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จพวกเขาออกไปรักษาผู้ป่วยทั่วประเทศและสร้างคุณงามความดีให้กับสังคม วันเวลาผ่านไปสถาบันสอนแพทย์ตะวันบูรพาค่อยๆเติบโตและกลายเป็นสถาบันสอนแพทย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไปเหยียนและหลินจวินกลายเป็นตำนานตามในวงการแพทย์ความรู้และวิธีการรักษาของพวกเขาถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ในขณะที่ไปเหยียนและหลินจวินแก่ชราลงพวกเขาก็ยังคงทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาสถาบันสอนแพทย์พวกเขาไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเองและให้กำลังใจคนรุ่นหลังให้เดินตามรอยเท้าของพวกเขา หลินจวิน ข้าดีใจที่เราได้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาด้วยกัน ไปเหยียนกล่าวในขณะที่พวกเขากำลังนั่งชมพระอาทิตย์ตกดิน ข้าก็เช่นกันหลินจวินตอบเจ้าทำให้ชีวิตข้ามีความหมาย ทั้งสองจับมือกันแน่นมองไปยังอนาคตที่สดใสที่รออยู่ข้างหน้าพวกเขารู้ว่าแม้พวกเขาจะจากไปแต่ตำนานของพวกเขาก็จะยังคงอยู่ต่อไป บทที่ 28 สายใยแห่งเลือด ปีแล้วปีเล่าที่ผ่านไปไปเหยียนและหลินจวินได้สร้างชีวิตที่งดงามในเมืองหลวงพวกเขามีโรงโอสถที่เจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงในด้านการรักษาที่ยอดเยี่ยมและมีครอบครัวที่อบอุ่นแต่ถึงกระนั้นสายใยที่ผูกพันพวกเขากับหมู่บ้านเซี่ยปู่ก็ไม่เคยจางหายไป วันหนึ่งขณะที่ทั้งสองกำลังยุ่งอยู่กับการตรวจคนไข้ก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งรีบวิ่งเข้ามาในโรงโอสถด้วยท่าทางร้อนรน หมอไปหมอหลินแย่แล้วขอรับเกิดเรื่องใหญ่แล้วเขาร้องด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ไปเหยียนและหลินจวินรีบเข้าไปประคองชายคนนั้นด้วยความเป็นห่วง เกิดอะไรขึ้นใจเย็นใจเย็นก่อนไปเหยียนกล่าว ที่หมู่บ้านเซี่ยปู่เกิดโรคระบาดร้ายแรงขอรับชาวบ้านล้มป่วยกันเป็นจำนวนมากไม่มีใครสามารถรักษาพวกเขาได้เลย คำพูดของชายคนนั้นทำเอาไปเหยียนและหลินจวินถึงกับตกตะลึงโรคระบาดคำคำนี้เหมือนเป็นฝันร้ายที่หวนกลับมาหลอกหลอนพวกเขาอีกครั้ง โรคระบาดอะไรอาการเป็นอย่างไรหลินจวินถามอย่างร้อนรน ชายคนนั้นเล่าว่าชาวบ้านมีอาการไข้สูงปวดเมื่อยตามตัวอย่างรุนแรงและมีผื่นแดงขึ้นตามผิวหนังอาการคล้ายกับไข้เลือดออกแต่รุนแรงกว่ามากและแพร่กระจายเร็วกว่ามาก ไปเหยียนและหลินจวินฟังด้วยความรู้สึกหนักใจพวกเขารู้ดีว่าหากปล่อยไว้เช่นนี้ชาวบ้านเซี่ยปู่จะต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่อย่างแน่นอน เราต้องกลับไปที่หมู่บ้านเซี่ยปู่ไปเหยียนกล่าวด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยว แต่ที่นี่ล่ะคนไข้ของเราล่ะหลินจวินถาม เราฝากคนอื่นดูแลแทนได้ไปเหยียนตอบชีวิตของชาวบ้านสำคัญกว่า หลินจวินพยักหน้าเห็นด้วยเขารู้ดีว่าไปเหยียนพูดถูกพวกเขาไม่สามารถเพิกเฉยต่อความทุกข์ยากของชาวบ้านเซี่ยปู่ได้ ทั้งสองรีบไปบอกลาลูกๆและฝากฝังโรงโอสถไว้กับเพื่อนร่วมงานจากนั้นก็รีบออกเดินทางไปยังหมู่บ้านเซี่ยปู่ทันที การเดินทางกลับสู่หมู่บ้านเซี่ยปู่เต็มไปด้วยความยากลำบากพวกเขาต้องเดินทางผ่านป่าเขาทุรกันดารและเผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวนแต่ด้วยความเป็นห่วงชาวบ้านทำให้ทั้งสองไม่ย่อท้อ เมื่อไปถึงหมู่บ้านเซี่ยปู่ภาพที่เห็นทำเอาไปเหยียนและหลินจวินแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่หมู่บ้านที่เคยเงียบสงบและอบอุ่นบัดนี้กลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทุกข์และความสิ้นหวัง ชาวบ้านหลายคนล้มป่วยนอนซมอยู่กับบ้านบางคนอาการหนักจนไม่ได้สติบางคนก็จากไปแล้วทิ้งไว้เพียงความเศร้าและความอาลัย ไปเหยียนและหลินจวินรีบเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านทันทีพวกเขาจัดตั้งสถานพยาบาลชั่วคราวและเริ่มตรวจรักษาผู้ป่วยอย่างเต็มกำลัง ไปเหยียนใช้ความรู้และทักษะทั้งหมดที่มีในการคิดค้นยารักษาโรคระบาดครั้งนี้เธอทดลองกับสมุนไพรต่างๆอย่างไม่ย่อท้อหลินจวินเองก็ทำงานอย่างหนักในการดูแลผู้ป่วยคอยให้กำลังใจและปลอบประโลมพวกเขา แต่ถึงกระนั้นสถานการณ์ก็ยังคงเลวร้ายลงเรื่อยๆจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นทุกวันและอาการของพวกเขาก็ทรุดลงอย่างรวดเร็ว ไปเหยียนและหลินจวินรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวังพวกเขาไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรดี ในขณะที่พวกเขากำลังหมดหวังอยู่นั้นก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพวกเขาด้วยท่าทางลับๆล่อๆหมอไปหมอหลินข้ามีเรื่องอยากจะบอกท่านเขากระซิบ เรื่องอะไรไปเหยียนถาม เรื่องโรคระบาดครั้งนี้ข้าว่ามันอาจจะไม่ใช่โรคธรรมดา คำพูดของชาวบ้านคนนั้นทำให้ไปเหยียนและหลินจวินรู้สึกแปลกใจ หมายความว่าอย่างไรหลินจวินถาม ข้าได้ยินมาว่ามันอาจจะเป็นคำสาป คำสาปไปเหยียนและหลินจวินอุทานพร้อมกัน ชาวบ้านเล่าว่าในอดีตหมู่บ้านเซี่ยปู่เคยมีตำนานเกี่ยวกับดอกไม้ต้องคำสาปซึ่งเป็นดอกไม้สีแดงสดที่เชื่อกันว่านำพาความโชคร้ายและโรคภัยมาสู่ผู้คน ข้าคิดว่าโรคระบาดครั้งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับดอกไม้นั้นชาวบ้านกล่าว ไปเหยียนและหลินจวินฟังด้วยความรู้สึกไม่เชื่อแต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธโดยสิ้นเชิงพวกเขารู้ดีว่าในโลกนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ พวกท่านลองไปดูที่ป่าหลังหมู่บ้านสิชาวบ้านแนะนำข้าได้ยินมาว่ามีคนเห็นดอกไม้นั้นบานอยู่ที่นั่น ไปเหยียนและหลินจวินตัดสินใจที่จะไปตรวจสอบพวกเขาเดินเข้าไปในป่าลึกและในที่สุดก็ได้พบกับดอกไม้สีแดงสดที่ชาวบ้านพูดถึง ดอกไม้นั้นงดงามอย่างน่าประหลาดแต่ในขณะเดียวกันก็แฝงไว้ด้วยความรู้สึกวังเวงและน่าขนลุกไปเหยียนและหลินจวินรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว นี่มันไปเหยียนพึมพำ มันคือดอกไม้ต้องคำสาปจริงๆหรือนี่ หลินจวินถามด้วยความไม่แน่ใจ ทั้งสองไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรดีพวกเขาไม่รู้ว่าดอกไม้นี้เกี่ยวข้องกับโรคระบาดหรือไม่และพวกเขาจะสามารถหยุดยั้งมันได้อย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขารู้คือพวกเขาจะไม่ยอมแพ้พวกเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านเซี่ยปู่ให้ได้ บทที่ 29 ปาฏิหาริย์แห่งชีวิต หลังจากที่ไปเหยียนและหลินจวินได้ค้นพบความจริงเกี่ยวกับดอกไม้ต้องคำสาปพวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อหยุดยั้งมันให้ได้พวกเขาไม่ต้องการให้ชาวบ้านเซี่ยปู่ต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานไปมากกว่านี้ ไปเหยียนใช้ความรู้และทักษะทั้งหมดที่มีในการคิดค้นยารักษาโรคระบาด เธอทดลองกับสมุนไพรต่างๆอย่างไม่ย่อท้อหลินจวินเองก็ทำงานอย่างหนักในการดูแลผู้ป่วยคอยให้กำลังใจและปลอบประโลมพวกเขา ในที่สุดความพยายามของพวกเขาก็เริ่มออกดอกผลไปเหยียนค้นพบว่ามีสมุนไพรชนิดหนึ่งที่สามารถต้านทานพิษของดอกไม้ต้องคำสาปได้เธอรีบปรุงยาจากสมุนไพรนั้นและนำไปให้ผู้ป่วยดื่ม เวลาผ่านไปอาการของผู้ป่วยก็ค่อยๆดีขึ้นพวกเขากลับมามีสติและร่างกายก็ค่อยๆฟื้นฟูชาวบ้านเซี่ยปู่ต่างรู้สึกดีใจและขอบคุณไปเหยียนและหลินจวินเป็นอย่างมาก พวกท่านคือผู้มีพระคุณของพวกเราอย่างแท้จริงผู้ใหญ่บ้านกล่าวด้วยน้ำเสียงซาบซึ้งใจ หากไม่ได้พวกท่านพวกเราคงไม่มีวันนี้ชาวบ้านคนอื่นๆกล่าวเห็นด้วย ไปเหยียนและหลินจวินยิ้มด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนพวกเขารู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือชาวบ้านเซี่ยปู่ หลังจากที่โรคระบาดสงบลงไปเหยียนและหลินจวินก็เริ่มคิดถึงอนาคตพวกเขาไม่แน่ใจว่าควรจะอยู่ที่หมู่บ้านเซี่ยปู่ต่อไปหรือกลับไปที่โรงโอสถในเมืองหลวง ข้าคิดว่าพวกเราควรจะอยู่ที่นี่ไปเหยียนเอ่ยขึ้น อยู่ที่นี่หรือหลินจวินถามด้วยความแปลกใจ ใช่ไปเหยียนพยักหน้าข้าอยากจะช่วยเหลือชาวบ้านที่นี่ต่อไปและข้าก็อยากจะสร้างครอบครัวที่นี่ด้วย หลินจวินมองไปเหยียนด้วยความรู้สึกหลากหลายทั้งรักใคร่ตื้นตันใจและประหลาดใจเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าไปเหยียนจะอยากอยู่ที่หมู่บ้านเซี่ยปู่ ท่านหมายความว่าท่านอยากจะมีลูกหรือหลินจวินถาม ไปเหยียนหน้าแดงเล็กน้อยแต่ก็พยักหน้าอย่างเขินอาย ข้าอยากจะมีลูกกับท่านเธอตอบเสียงแผ่ว หลินจวินยิ้มด้วยความสุขเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าความฝันนี้จะเป็นจริงได้ ข้าก็เช่นกันเขากล่าวข้าอยากจะมีลูกกับเจ้า ทั้งสองตัดสินใจที่จะอยู่ที่หมู่บ้านเซี่ยปู่ต่อไปพวกเขาสร้างบ้านหลังเล็กๆและเริ่มต้นชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุข ไม่นานหลังจากนั้นไปเหยียนก็ตั้งครรภ์ข่าวนี้สร้างความยินดีให้กับทุกคนในหมู่บ้านเซี่ยปู่ชาวบ้านต่างพากันมาแสดงความยินดีและอวยพรให้ไปเหยียนและหลินจวิน ขอให้ลูกของเจ้าแข็งแรงและน่ารักนะน้าหลิวอวยพร ขอบคุณเจ้าค่ะน้าหลิวไปเหยียนตอบด้วยรอยยิ้ม ข้าอยากให้ลูกของเจ้าเป็นหมอเหมือนพ่อกับแม่เสี่ยวรูพูดอย่างตื่นเต้น ข้าก็เช่นกันไปเหยียนหัวเราะ ในที่สุดไปเหยียนก็ให้กำเนิดลูกชายที่น่ารักน่าชังพวกเขาตั้งชื่อลูกชายว่าตะวันเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่และความหวัง ตะวันเติบโตขึ้นมาในหมู่บ้านเซี่ยปู่ท่ามกลางความรักและความอบอุ่นของพ่อแม่และชาวบ้านเขาเป็นเด็กฉลาดและร่าเริงเขามีความสนใจในสมุนไพรและยาเหมือนกับไปเหยียน เมื่อตะวันอายุได้5 ขวบไปเหยียนและหลินจวินก็สอนให้เขารู้จักสมุนไพรและยาต่างๆพวกเขาสอนให้เขารู้จักวิธีปรุงยาและรักษาโรค ตะวันเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วเขามีความสามารถในการจดจำชื่อและสรรพคุณของสมุนไพรต่างๆได้อย่างแม่นยำลูกของเราเก่งมากจริงๆไปเหยียนกล่าวด้วยความภูมิใจ ใช่เขาจะต้องเป็นหมอที่ดีเหมือนพ่อกับแม่แน่นอนหลินจวินตอบ ไปเหยียนและหลินจวินมองดูลูกชายของพวกเขาด้วยความรักและความสุขพวกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่พวกเขาได้รับและหวังว่าลูกชายของพวกเขาจะเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีและมีประโยชน์ต่อสังคม บทที่ 30 ตำนานรักอมตะ กาลเวลาผันผ่านไปอย่างเชื่องช้า จากเด็กสาวกำพร้าที่พลัดหลงมาในยุคสมัยที่ไม่คุ้นเคยไปเหยียนได้กลายเป็นหญิงชราผู้เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและภูมิปัญญาจากหมอหนุ่มผู้เย็นชาและโดดเดี่ยวหลินจวินได้กลายเป็นชายชราผู้เปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นและอ่อนโยน ทั้งสองใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขในหมู่บ้านเซี่ยปู่พวกเขามีลูกหลานมากมายและถ่ายทอดความรู้และคุณธรรมให้กับพวกเขาชื่อเสียงและคุณงามความดีของพวกเขาขจรกระจายไปทั่วมีผู้คนมากมายเดินทางมาที่หมู่บ้านเซี่ยปู่เพื่อขอคำแนะนำและรักษา ในยามว่างไปเหยียนและหลินจวินมักจะพากันไปนั่งเล่นบนเนินเขาหลังหมู่บ้านพวกเขาจะมองดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันอย่างมีความสุข จำได้ไหมว่าเมื่อก่อนเราเคยมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยกันไปเหยียนเอ่ยด้วยรอยยิ้ม จำได้สิหลินจวินตอบตอนนั้นเรายังเด็กกันอยู่เลย ทั้งสองหัวเราะเบาๆเวลาผ่านไปเร็วจริงๆไปเหยียนถอนหายใจ ใช่แต่ข้าก็มีความสุขมากที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับเจ้าหลินจวินกล่าว ข้าก็เช่นกันไปเหยียนตอบ ทั้งสองจับมือกันแน่น ข้าไม่เคยเสียใจเลยที่ตัดสินใจอยู่ที่นี่ไปเหยียนกล่าว ข้าก็เช่นกันหลินจวินตอบ ทั้งสองเงียบไปครู่หนึ่ง หลินจวินไปเหยียนเอ่ยขึ้น ว่าอย่างไรหลินจวินถาม ข้ารักท่านไปเหยียนกล่าว ข้าก็รักเจ้าหลินจวินตอบ ทั้งสองจูบกันอย่างดูดดื่ม ในขณะนั้นเองก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งวิ่งขึ้นมาบนเนินเขา คุณย่าคุณปู่เธอร้องเรียก ไปเหยียนและหลินจวินหันไปมองด้วยรอยยิ้ม มีอะไรหรือเสี่ยวหรูไปเหยียนถาม ท่านพ่อให้หนูมาตามคุณย่ากับคุณปู่ไปทานอาหารเย็นเจ้ากะเสี่ยวหรูตอบ ได้จะบอกท่านพ่อว่าเดี๋ยวเราตามไปไปเหยียนกล่าว เจ้ากะเสี่ยวหรูรับคำแล้ววิ่งกลับลงไป ไปเหยียนและหลินจวินมองตามเด็กหญิงไปจนลับสายตา หลานสาวของเราโตเป็นสาวแล้วนะไปเหยียนกล่าว ใช่และนางก็สวยเหมือนเจ้าไม่มีผิดหลินจวินตอบ ไปเหยียนหน้าแดงเล็กน้อย ท่านก็ยังปากหวานเหมือนเดิมเลยนะเธอว่า หลินจวินหัวเราะเบาๆ ไปกันเถอะเดี๋ยวท่านพ่อของเสี่ยวหรูจะรอนานเขากล่าว จ้าไปเหยียนตอบ ทั้งสองลุกขึ้นยืนและเดินลงจากเนินเขาด้วยกัน ในขณะที่พวกเขากำลังเดินลงจากเนินเขาแสงสุดท้ายของวันก็สาดส่องลงมาบนร่างของทั้งสองทำให้พวกเขาส่องประกายราวกับทองคำ ภาพนั้นงดงามและน่าประทับใจยิ่งนัก และนั่นคือตำนานรักอมตะของไปเหยียนและหลินจวิน ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม EP ถัดไป